เคยไหมที่คุณน่ะจะลงทุนในหุ้นในอสังหา ในกองทุนรวมในพันธบัตรหุ้นกู้ หรือเทรนอย่างบิตคอยน์เนาะ หรือว่าคริปโตเคอเรนซีอะไรต่างๆในตลาดฟอเร็กซ์ แล้ว มันเห็นคนอื่นได้ไง คนอื่นแบบเอามาโชว์ว่าบวกห้าบวกสิบบวกห้าสิบหรือว่าแบบได้กำไรมาหลายบาทเนาะ แล้วเราก็อยากจะเข้าไปเล่นจังเลย เนี่ยเราเนี่ยเริ่มมีปีกละ เป็นตัวอะไร เป็นแมงเม่าใช่ไหม อย่างตอนเนี้ยที่ผ่านมาบิตคอยน์มันเพิ่งสองล้านเนาะ ถ้าเกิดว่า เราอะ เห็นคนอื่นได้แล้วแบบเฮ้ยถ้าเราซื้อนะมันน่าจะเป็นสองล้านเลย มนุษย์หลายคนอะอยากจะเข้าไปซื้ออย่างเฟิร์นอยากเข้าไปเลย แต่ถ้าเราไปซื้อตอนที่สองล้านนะ รู้ไหมว่าตอนนี้ราคาเท่าไหร่ล้านเจ็ดค่ะ ดังนั้นเฟิร์นก็เลยอยากจะมาแชร์อันนี้เนาะ มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากว่าเราเนี่ย เข้าใจว่าทุกคนน่ะก็อยากลงทุนและได้ผลตอบแทนกลับมาเยอะๆใช่ไหม แต่เราต้องอย่าลืมหลักการที่มันเป็นคีย์ของการลงทุนเลยก็คือก่อนที่เราจะลงทุนอะไรอ่ะ อย่างแรกเลย เราต้องลงทุนในตัวเองก่อนค่ะ เหมือนที่นักลงทุนระดับโลกบอกอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์เนาะ เป็นคนที่ลงทุนแล้วรวยที่สุดในโลกอ่ะ เขาบอกว่าการลงทุนที่ดีที่สุดก็คือ ลงทุนในตัวคุณเองค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่ลงทุนในตัวเองหรือ เราไม่ไปไปศึกษาเลยว่า บิตคอยน์คืออะไร หุ้นตัวนี้มันเป็นที่มาที่มาที่มาที่ไปยังไงบริษัทนี้เขาทำอะไรแล้วมันได้กำไรมาจากไหน ถ้าเราไม่รู้เรื่องเนี้ยเรื่องพื้นฐานของสิ่งที่เรากำลังจะลงทุนไป มันจะทำให้คุณขาดทุนค่ะ หรือบางทีถ้าเราศึกษามาดีแล้วนะ ถ้ามันขาดทุนน่ะ มันก็ไม่เป็นไรเลย เพราะว่าเราต้องมองภาพใหญ่ให้เป็นด้วยเนาะ ก็คือ ถ้าคนที่เขามีความรู้หรือลงทุนในตัวเองมาก่อนน่ะ ไม่ว่าราคามันจะขึ้นจะลง นั่นมันก็เป็น เป็นหลักการของตลาดเนาะ ที่เวลาคนอยากได้เยอะราคามันก็จะสูง เวลาคน ขายเยอะราคามันก็จะตก แต่ถ้าคุณมีความรู้ว่าไม่ว่ามันจะขึ้นจะลงอ่ะ คุณก็จะใจเย็น ใจเย็นแบบเราเนี่ยแหละ อย่างเราเองก็ลงทุนในหลายอย่างมาก แต่ว่า ถ้าเขาเราเข้าไปดูบางทีมันก็แดงบางทีมันก็เขียว มันก็เป็นธรรมดาค่ะ แต่เรา รู้ไงว่าการลงทุนเนี้ยภาพใหญ่มันก็คือมันจะเติบโตมันจะ อ่า มันเรียกว่าอะไร มันจะโตขึ้นเรื่อยๆ คล้ายๆกับว่าภาพใหญ่มันก็คือยังไงเราก็กำไรเนาะ หรือ ไม่ใช่ว่า เออ มองไปแล้วภาพใหญ่แต่เราก็ต้องติดตามตลอดนะ ว่าแบบเผื่อบางทีมันมีข่าวอะไรอย่างนี้เนาะ ถ้าเรา อ่า สรุปง่ายๆเลยก็คือถ้าคุณน่ะ ไม่รู้อะไร ไม่รู้ ไม่รู้จักในสิ่งที่คุณกำลังจะทำเนี่ย หยุดเลยค่ะ ไปศึกษาข้อมูลมันดีๆก่อน แล้วก็ไปลงทุนในตัวเองก่อน เพราะถ้าคุณลงทุนในตัวเองอ่ะ คุณจะไม่มีทางขาดทุนแน่นอนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดหัวใจแล้วก็แชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย